สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกพี่ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาแกะกันพี่นะครับโอ้วันนี้เรามาแกะกันครับทั้งหมดนี่ฮะโอ้อันนี้จะมาเปิดให้พี่น้องได้รับชมกันทั้งหมดอ่ายี่สิบกว่ารายการนะฮะหากชอบถูกใจกันไหนก็ปิดเข้ามาได้พี่นะ เป็น อี พี ต่อเมื่อเช้าครับนะเป็น อี พี สมเด็จนะครับ ถ้าถูกใจก็ปิดเข้ามาได้เลยพี่นะลุ้นละสามร้อยบาทนะครับถ้าจะส่งห้าสิบบาทนะครับเหมาเลยห้าสิบบาท แต่ถ้าสองลุ้นขึ้นไปครับส่งฟรีครับนะฮะผมบอกเลยครับทุ่มๆพร้อมๆกันพี่นะครับถ้าหากใครสนใจในรายการนี้นะฮะก็ตามราคาพี่แต่ ผมไม่ต่างมากพี่นะพอไม่ได้เปิดแผงนะอยากให้พี่น้องได้บูชากันพี่นะเรามาลุยกันรายการที่หนึ่งกันเลย นะครับอย่างที่บอกครับตอนนี้ก็โอ้โหแรงมากพี่นะฮะแรงมากนะครับโลหะอย่างที่ผมแจ้งเมื่อคืนนะฮะองค์ละพันสองพันนะพี่นะองค์ละพันสองพันนะครับนะเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเลยพี่สำหรับเช้านี้ครับ รายการที่หนึ่งนะครับขออนุญาตเปิดเลยครับโอ้โหรายการนี้เปิดออกมาครับ รายการนี้เป็นเนื้อเกสรโรยตะไบนะฮะเนื้อเกสรโรยตะไบครับนี่ นะฮะยังสวยครับรายการนี้เลขค้นเบอร์สามศูนย์แปดนะครับขอเปิดแบบปันพี่น้องที่ สามร้อย นะฮะขอเปิดมาที่น้องที่สามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีครับนะฮะรายการที่หนึ่งครับ มาลุยกันต่อครับองค์ที่สองเลยครับพี่ชายนะฮะ รุ่นนี้ครับนะเป็นรุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นครับแล้วก็ผมนะฮะทันจองนะฮะ ปึ๊บนะฮะ เปิดออกมาครับโอ้โหรายการนี้เปิดออกมา รายการนี้ครับเป็นเนื้อผงน้ำมันเนี่ย เนื้อผงน้ำมันครับโอ้โห ความสวยนะฮะเลขคนเบอร์แปดแปดหกครับรายการนี้เปิดไปที่น้องที่สามร้อยบาทเนี่ย สามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีด้วยครับนี่ฮะ ไม่ต้องไปลุ้นเลยพี่นี่ครับหรือใครชอบลุ้นก็ลุ้นได้นะครับหรือใครจะปิดตามเนื้อก็เลือกกันได้เลยพี่นี่ครับ นะฮะขอความเสี่ยงเอาไว้ที่น้องครับนี่เอาความเสี่ยงไว้ที่น้องครับเดี๋ยวพี่พี่เลือกกันเองได้เลยนะครับ เปิดออกมาครับรายการต่อไปโอ้โหรายการนี้ฮะ รายการนี้ครับตะกรุดทอง ทองคำหรือทองฝาบาทเอ้ยทองคำพี่ รายการนี้เป็นตะกรุดทองคำครับ โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อตะกรุดทองคำจัดสร้างลังละหนึ่งองค์เปรียบเทียบเท่าเนื้อเงินครับ โอ้โหพี่ทองคำยังใหญ่ครับนะเนื้อทองคำแตกแล้วนะครับ เนื้อทองคำแตกเลยครับเนื้อเกสรฝักตะกรุดทองคำครับ เนื้อทองคำแตกแล้วครับรายการนี้นะครับผมขอที่ สองพัน บาทเนี่ย นะองค์นี้ผมขอที่ สองพัน บาทนะฮะจะสร้างหนึ่งองค์ทับลังครับ จะสร้างเพียงแค่หนึ่งองค์ทับลังครับ โอ้โหรายการนี้ฮะ โอ้โห นะฮะขออนุญาตดูเลข code number นี่ฮะจัดสร้างสองร้อยองค์นะครับนะเพราะจากรุ่นนี้รุ่นนี้จะสร้างเพียงแค่สองร้อยลังครับ นี่ฮะ เลข code number ครับนะเอาเนี่ย เขาจบกันไป สองพันห้าร้อย นะครับ เลข code number หนึ่งห้าแปดนะครับ ผมไม่เปิด สองพัน นะครับ ผมขอคนที่รับได้นะครับผมขอเปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทผมปิดให้ครับนี่ฮะ ลังละหนึ่งองค์เท่านั้นนะฮะ สำหรับรายการนี้นะครับแล้วก็มีรุ่นนี้ครับจะมีตะกรุดทองคำน่าจะเป็นสองดอกนะฮะเอ้ยมีมีอีกหนึ่งรายการนะครับที่เป็นรายการที่หนึ่งกับรายการที่แปดจะมีสองรายการครับนะสองเนื้อเท่านั้นนะครับที่มีตะกรุดทองคำครับแล้วมีอย่างละองค์เท่านั้นครับ มาเปิดกันต่อลุยกันต่อเลยครับพี่ชายครับรายการถัดไปครับนะสำเร็จทุกอย่างสมเด็จยกฐานะเนี่ย รายการที่สี่ครับเปิดออกมาครับ โอ้ เฮ้ย ทำไมมันหันหัวแบบนี้ รายการที่สี่เปิดมาโอ้โห เนื้อเคลือบอะคริลิกนะครับ น้ำเงินนะฮะจัดสร้างหนึ่งสองพันนะฮะ โอ้โหเนื้อเคลือบอะคริลิก โหคลาสสิกจัดนะฮะรายการนี้คลาสสิกจัดครับพี่นะครับรายการนี้เป็นเนื้อแตกลายงานครับเคลือบอะคริลิกเลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์หกสามครับรายการนี้ครับ สมเด็จหลวงปู่มหาศิลาครับรายการนี้น้องขอเปิดแบ่งปันที่ หกร้อยบาทนะครับ เพจอื่นเป็นพันผมไม่สนใจครับ นะแต่ผมเพจนี้พร้อมแบ่งปันพี่น้องผมขอที่หกร้อยบาทนะครับปิดให้เลยนะครับรายการนี้ฮะเทียบเท่านวะไปเลยครับ รายการนี้ครับรายการที่สี่ครับหกร้อยบาทพี่ชายนี่ครับ มาเปิดกันต่อหรือกันต่อพี่รายการต่อไปครับรายการที่ห้า รายการที่ห้าขออนุญาตเปิดเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แต่สู้ ปึ๊บ รายการที่ห้าเปิดออกมาครับโอ้โหรายการนี้ครับเมื่อเช้าครับ เปิดราคาผิดไปครับ น้องเปิดราคาผิดไปครับองค์นี้นะฮะ เลข code number นะครับ เลข code number สามศูนย์เจ็ดครับรายการที่น้องขอเปิดราคาที่ หกร้อยบาทนะครับเมื่อเช้าเปิดราคาผิดไปครับ <laughs> เขาจบกันพันห้าพันสองน้องเปิดสี่ร้อยเมื่อเช้าขอโทษด้วยพี่นะขอขึ้นราคาเป็นหกร้อยบาทนะครับนะรายการที่ห้าครับนะฮะ ต่อมารายการที่หกครับ รายการที่หกมาเปิดกันต่อพี่ โอ้โหเปิดมาสี่ห้ารายการพี่บอกเลยโคตรเด็ดนะครับ ใครจะเอาลุ้นนะครับหรือใครจะเอายกลังนะครับไปแจกญาติพี่น้องได้ผมมีราคาให้นะใครจะเอายกลังผมมีให้นะครับนะฮะ ยอดทางทีมงานผมยังพอมีอยู่ครับพี่โอ้โหรายการนี้พี่ รายการอะไรครับนี่ เนื้อนำเลิกครับจัดสร้างสองร้อยองค์ครับเอาแล้วครับ รายการนี้เนื้อนำเลิกครับ โอ้โหโอ้โหรายการนี้เนื้อนำเลิกเองพี่ เนื้อนำเลิกครับรายการนี้ เลขโค้ดครับ หกสามครับเนี่ยฮะ ลังเรามีแล้วหนึ่งองค์ที่องค์นี้ นะครับเนื้อนำเลิกนะครับผมขอห้าร้อยพี่เนื้อนำเลิก นะครับขอห้าร้อยบาทนี่ครับ ต่อมาพี่รายการถัดไปครับรายการที่ เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดขออนุญาตนะ รายการที่เจ็ดขออนุญาตเปิดเนี่ย โอ้โหรายการที่เจ็ดเปิดออกมาครับ เป็นเนื้อปัดเงินครับ นะฮะเนื้อปัดเงินเลขคนเบอร์สองหกสี่ครับรายการปัดเงินครับ เนื้อผงพุทธคุณเก่าปัดเงินครับรายการนี้ นะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องนี่ครับที่ สามร้อยห้าสิบบาทครับ นี่ฮะ มาดูกันต่อครับไปกันต่อพี่ชายครับรายการถัดไปครับรายการที่ แปดครับ รายการที่แปดขออนุญาตเปิดครับ โอ้โหรายการนี้มาเยอะครับ เนื้อเคลือบเซรามิกครับ นี่ฮะเนื้อเคลือบเซรามิกครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์สองศูนย์พี่รายการนี้หกร้อยบาทนะครับ รายการนี้หกร้อยบาทนะครับสวยๆอย่างนี้ครับผู้ดังพุทธศิลป์นี่ครับรายการนี้รายการที่แปดหกร้อยบาทครับเนื้อเคลือบเซรามิกครับ ต่อมาพี่ไปกันต่อครับ ไปกันต่อลุยกันต่อครับรายการถัดไปพี่รายการที่เก้าครับ รายการที่กล้าเปิดออกมาครับภาพโอ้โหเป็นเนื้อปัดเงินครับ รายการนี้เป็นเนื้อปัดเงินครับ เลขโค้ดเบอร์พี่สองหกแปดครับรายการนี้เอาไปที่สามร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่ เก้าครับ ต่อมาพี่รายการที่สิบครับ รายการที่สิบนะฮะน้องขออนุญาตเปิดครับ เลือกกันได้เลยนะพี่เลือกกันได้เลยนะครับ ผมมีทุกรุ่นครับพี่นี่ครับมีแทบทุกรุ่นนี่ครับนะขอให้ทักมาถามได้นะครับมันรอน้องเปิดได้ครับ หรือใครจะจองไว้ก็ได้ครับมาถึงก็จัดส่งให้เลยนะครับ เลขคนเบอร์หนึ่งห้าสามแปดครับรายการนี้รายการอะไรเอ่ย เนื้อผงพุทธคุณอ๋อโอเคพี่รายการนี้เอาไปสามร้อย รายการนี้เนื้อผงพุทธคุณเอาไปสามร้อยเลขคนเบอร์หนึ่งห้าสามแปดครับรายการที่สิบนะ ต่อมาครับรายการถัดไปครับรายการที่สิบเอ็ดครับ นะครับรายการที่สิบเอ็ดมาลุยต่อครับเปิดกันต่อครับรายการที่สิบเอ็ดนะฮะ อ้าวเหนียวเหนียว รายการนี้เหนียวฮะ แป๊บนึงนะพี่ รายการนี้เหนียวเฉยครับ มาเปิดกันต่อพี่รายการถัดไปครับเป็นรายการที่ สิบเอ็ดครับรายการที่สิบเอ็ดเปิดมาเป็นเนื้อปัดนาคครับ รายการที่สิบเอ็ดเปิดมาเป็นเนื้อปัดนาคครับ เลขพันเบอร์หนึ่งหนึ่งหกศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หกนะครับนะอธิบายก่อนนะครับเผื่อคนที่เข้ามาใหม่พี่รายการด้านหลังนี่คือลายมือหลวงปู่นะลายมือของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ นะฮะได้เมตตาเขียนยันรุ่นนี้นะฮะตั้งชื่อรุ่นด้วยแล้วก็มีมวลสารจากหลวงปู่ ผสมด้วยครับอาทิเช่นเสกแป้งเสกนะครับแล้วข้าวกลมบาทแล้วก็มหาชนวนมวลสารนะครับนะรุ่นนี้นะฮะ ปลุกเสกสี่วระนะครับนี่วัดระฆังนะครับวัดหลวงปู่มหาศิลานะครับวัดในที่ธรรมอุทยานมหาหลวงปู่นะครับและก็เททองกดพิมพ์นำเลิกที่วัดไตรมิตรวยารามนะครับผมบอกเลยว่าสุดจัดครับรุ่นนี้นะครับแล้วพิธีพิธาเสกวาระสุดท้ายครับที่หลวงปู่มาถึงชลบุรีเลยครับนะวัดหลวงปู่ทวดโพลังกาครับนี่บอกเลยว่าสุดยอดแน่รุ่นนี้พี่นะครับไปงานตอนไปวัดนี่คนเยอะแน่นมหาศาลมากนะครับรายการนี้พี่สามร้อยห้าสิบครับนี่รายการที่สิบนะฮะรายการที่สิบเอ็ดนะครับต่อมาพี่รายการที่สิบสองครับ รายการที่สิบสองครับมาเปิดกันต่ออรจุกนี่นะฮะรายการที่สิบสองเปิดเอาต่อหูมาเป็นพลายเงินเอ๊ะเป็นปัดเงินครับมาครับพี่นะองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทครับ เลขคนเบอร์สองสามศูนย์ครับรายการที่สิบสองครับต่อมาพี่ต่อนะฮะรายการที่สิบสี่ครับมากันต่อครับ รายการที่สิบสี่ครับมากันต่อครับ รายการที่สิบสี่ครับเปิดออกมาครับป้าบโอ้โหรายการนี้เนื้ออะไรเอ่ย รายการนี้เป็นเนื้อผงมหามวลสารนี่ครับเนื้อผงมหามวลสารเนื้อผงมหามวลสารคือเนื้อผงของหลวงปู่ครับ เลขคนเบอร์หนึ่งสี่สี่ครับโอ้โหรายการนี้คลาสสิกจัดครับขอสามร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะฮะรายการนี้ครับเป็นมวลสารของมหาหลวงปู่มหาศิลานี่ครับนี่ฮะขอสามห้าครับนะเป็นงานเพียวนี่ฮะต่อมาที่รายการถัดไปครับรายการที่สิบสี่ฮะ ปึ๊บ ใครจะเอาลุ้นนะครับลุ้นละสามร้อยบาทมีค่าส่งห้าสิบบาทนะฮะ นะฮะค่าส่งห้าสิบบาทนะครับพี่ ต่อไปพี่มาลุยกันต่อครับ มาเปิดกันต่อลุยกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับ โรยพลอยเสกนะสี่ร้อยบาทนะพี่นี่ครับโรยพลอยเสกเลขคนเบอร์แปดหนึ่งเจ็ดนะครับสี่ร้อยบาทครับ รายการนี้โรยพลอยเสกสี่ร้อยบาทพี่รายการที่สิบสี่ฮะต่อมารายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบห้านะครับขออนุญาตเปิดนะครับ รายการที่สิบห้าขออนุญาตเปิดครับรายการนี้เป็นเคลือบเซรามิกอีกแล้วพี่โอ้โห สุดจัดครับรายการเคลือบเซรามิกครับเลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์แปดห้าครับนะเคลือบเซรามิกพี่รายการที่สิบห้าครับ นี่ฮะ หกร้อยบาทนี่ครับต่อมาไปกันต่อครับลุยกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบ หกครับ รายการที่สิบหกขออนุญาตเปิดครับโอ้โหเปิดมาครับรายการนี้เป็นเนื้อสมเด็จปัดทองครับนี่ฮะรายการนี้ปัดทองครับสวยๆกันเลยครับสามร้อยห้าสิบบาทเลขคุณเบอร์เจ็ดสามหกพี่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับรายการที่ สิบหกครับนะฮะต่อมาพี่รายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดพยะเปิดมาครับโอ้โหปัดทองครับ รายการนี้ปัดทองครับนะ รับไปพี่เลขคนเบอร์เก้าเก้าสามครับปัดทองครับ นี่ฮะเอาไปพี่สามร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อมาพี่รายการที่สิบแปดครับ รายการที่สิบแปดนะครับ เราเปิดยี่สิบสี่องค์นะฮะ รายการที่แปดขออนุญาตเปิดครับ โอ้โหรายการนี้ เลขคุณเบอร์หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งครับ เลขคุณเบอร์หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งครับนี่ โอ้โหรายการนี้เอาไปพี่ชาย รายการนี้รับไปครับ นะครับรายการนี้รับไปครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่สิบแปดครับ มาลุยกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบเก้าครับ รายการที่สิบเก้านะขออนุญาตเปิดครับรายการนี้เลขอ่ารายการที่โรยผงเก่าครับ รายการนี้โรยผงเก่าพี่เลขคนเบอร์เจ็ดหกแปดครับนี่ฮะโรยผงเก่าพี่รายการนี้เอาไปฮะสามร้อยห้าสิบบาทครับนะฮะมาลุยกันต่อไปกันต่อพี่ใจครับรายการถัดไปครับ เลือกได้เลยพี่นะเลือกกันได้เลยนะใครไม่ชอบลุ้นก็เลือกได้เลยพี่ราคาไม่ต่างจากลุ้นมากหรอกครับพี่ นะครับก็อยากให้พี่น้องได้บูชากันเนาะ ลองเลือกชมลองเลือกหากันได้เลยครับนะมาลุยกันต่อพี่รายการถัดไปพี่รายการนี้เป็นเพ้นชมพูครับรายการนี้เป็นเพ้นสีประจำวันเกิดนะครับจัดสร้างลังละหนึ่งองค์เท่านั้นเนี่ยเลขคนเบอร์หนึ่งหกห้าเกือบเลขสวยครับนะเลขคนเบอร์หนึ่งหกห้าพี่รายการนี้เป็นเนื้อผงนะฮะผงพุทธคุณนะฮะนี่ฮะลงยาเพ้นชมพูครับนี่นะฮะแอบบัตรนะครับรายการนี้ สวยๆเลยครับนะรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องนะครับที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้ฮะรายการที่รายการที่ ยี่สิบครับ ต่อมาครับรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะ รายการยี่สิบเอ็ดครับ รายการยี่สิบเอ็ดนะครับขออนุญาตเปิดนะฮะ โอ้โหรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ รายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับเนี่ย รายการนี้ครับรายการยี่สิบเอ็ดนะครับต่อมารายการยี่สิบสองครับ นะฮะ มากันต่อครับรายการที่ยี่สิบสองครับ นี่ฮะ หลวงปู่ศิลาเขียนยันกำกับสำเร็จทุกอย่าง ทุก ทุกหลังเหรียญนะฮะผมบอกเลยนะฮะรุ่นนี้ สุดจัดเลยครับ มาครับรายการที่ยี่สิบสองครับ โอ้ยลื่นมือลื่นครับมือลื่นนะพี่นะฮะ เปิดออกมาครับโอ้โหรายการนี้เป็นเซรามิกเยอะพี่โอ้โหพี่เซรามิก ออกเยอะมากนี่ครับเซรามิกออกเยอะมากเอาอย่างนี้ฮะรายการนี้เลขคุณเบอร์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ถ้าเซรามิกเยอะอย่างนี้วันนี้จัดโปรไปเลยครับห้าร้อยบาททุกองค์ครับเซรามิก นะฮะเซรามิกให้ห้าร้อยเลยครับลดให้ร้อยหนึ่งนะฮะไป เลือกกันเลยพี่ชายนะครับ มากันต่อลุยกันต่อพี่รายการถัดไปพี่รายการที่ยี่สิบสามครับ รายการที่ยี่สิบสามนะฮะขออนุญาตเปิดครับ โอ้โหมากันต่อเนื่องจริงๆครับเซรามิกมากันต่อเนื่องครับ นี่ฮะเคลือบเซรามิกนะพี่เลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ครับเป็นพระผงเก่าเคลือบเซรามิกครับรายการนี้พี่นะครับมาดูกันต่อไปกันต่อพี่ชายรายการสุดท้ายครับรายการที่ยี่สิบสี่ฮะ รายการที่ยี่สิบสี่ขออนุญาตเปิดเลยครับ พามโอ้โหรายการนี้ฮะ รายการนี้ฝังพลอยครับนะฮะโรยพลอยเสกครับรายการนี้คนเบอร์สองแปดเจ็ดครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สามร้อย เอ้ยสี่ร้อยบาทนะครับนะโรยพลอยเสกขอที่สี่ร้อยบาทครับสามองค์หนึ่งพันเหมือนเดิมนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีแบ่งปันประมาณนี้พี่ชายเนาะทั้งหมดยี่สิบสี่รายการหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยครับอย่างนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะพี่ขอบคุณมากครับ